สิบแปด มิถุนายนมีเรื่องให้น่าสนใจมากมายฮะแต่ที่ถูกทุกสายตาจะโฟกัสคือคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณ
ครับเพราะ
ว่าจะไปที่ศาลหรือไม่
เพราะว่าคดีของคุณทักษิณจะเริ่มก่อน
เริ่มก่อนดิ
เนื่องจากว่าคดีในศาลรัฐธรรมนูญสามคดีเนี่ย
อืม
ต้องรอตอนเที่ยงเที่ยง
โอ้ถึงจะประกาศออกมาแต่แต่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประชุมเก้าโมงครึ่งใช่ไหมแต่กว่าจะรู้รู้ผล
ถึงจะประกาศออก เก้าโมงครึ่ง โอ้ต้องดีเบตกันโน่นนี่นั่นนะแต่
อืมแต่ของคุณทักษิณเนี่ย
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าเลยนะ
เขานัดกับอัยการแล้วว่าไปเจอกันที่บันไดศาล
เพราะอัยการต้องนำตัวคุณทักษิณเพื่อไปฟ้องต่อศาลอ๋อนัดแล้วเหรอเก้าโมงเช้าเลยเหรอ
ไปศาล นะแต่ว่า นัดแล้วเก้าโมงบันไดศาลอาญา
โอ้โหบรรดาศาลอาญา
นะครับแต่ คนนี้
เออ
ดันมาโพสต์บอกว่าไม่น่าจะไปหรือยังไงนะเพราะว่าบอกว่าคุณทักษิณ
แอดมิดอ่ะ
แอดมิดโรงพยาบาลและไปพูดถึงเรื่องถุงขนม
เพราะคำว่าถุงเงินหลมเนี่ยเป็นวาทกรรมที่อยากต่อเนื่อง
ครับ ใช่ ครับ
อยากสร้างวาทกรรมต่อเนื่องไงโอ้เรื่องนี้
ครับ แล้วถุงขนม สองพัน ล้านเลยเหรอ
<laughs> ประเทศสารขันเนี่ย
นะ คือใช้วิธีนอนนอนป่วยซึ่งต่อมาพิสูจน์แล้วว่าโพสต์นี้ไม่จริง
คือแน่นอนนะพอมีการข่าวนี้ผมว่าไอ้นี่ ทีมทีมงานคุณทักษิณแล้วกัน
ครับ
ผมว่าเขาจงใจ
คือจงใจ
จงใจให้ภาพนี้ออกมา
และจงใจภาพนี้พร้อมๆนะ
เออ
พี่วีผมคุยคุยนะบอกว่าหลังจากคุณทักษิณไปศาลแล้วเนี่ยจะมีการฟ้องหรือแจ้งความดำเนินคดีกับหมอวรงค์ใช่
ครับ เออ อันนี้เหรอ ในอะไรอ่ะเพราะเพราะยังไงอ่ะปล่อยปล่อยข้อมูล
เอ้า เพราะว่าหนึ่งปล่อยข้อมูลเป็นเท็จในสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อ๋อสู่ระบบคอมพิวเตอร์อ๋อนี่นี่เลยโพสต์เลยนะ
นะฮะ ครับ
เป็นห่านใช่ไหมทานห่านใช่ไหม
ไปกิน ห่านห่านพะโล้
โอ้โหสรุปข่าวเลย
นะ ร้านไหนนะ
ร้านร้านดังเหรอร้านนี้
ร้านดังมากเขาบอกร้านที่โอ้หลายชั่วอายุคนนะ
โอ้โห เออนี่
แล้วก็เนี่ย
นี่นี่โฆษกเนี่ย
โฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะ
เออ
ฝ่ายการเมืองก็ออกมาบอกว่าวันนี้ท่านทักษิณแวะไปทานห่านพะโล้ในตำนานสี่ชั่วอายุคนที่ร้านชัวกิมเฮง
นี่ร้านนี้ พี่ช้างเคยไปไหมผมไม่
ไม่ไม่เคยไปแต่ว่าเคยแบบมีคนสั่งมาทานกันนะครับ
เคยไป
อ่า
นี่มีคนเสื้อแดงมารับด้วยนะคุณติชดา
อ่านะครับต้องบอกว่านี่คือการบอกและทนายของคุณทักษิณหนึ่งในทีมทนายคุณทักษิณเนี่ย
นี่ ไม่เลื่อน
อืม
ทนายยันคุณทักษิณไปพบไอ้การสูงสุดแน่นอน
นี่ไงที่ผมบอกนะเก้าจุดเก้าโมงนะ
อ๋อนี่เก้าโมง อ๋อ
คุณทักษิณจะพบพนักงานอัยการตามนัดหมาย
ครับ
คือเขาเขานัดกันแล้ว
นัดแล้วนะ
ว่าไม่ต้องไปสำนักงานอัยการสูงสุดไปเจอ
เอาเจอที่นู่นเลย
ที่หน้าศาลอาญา
แล้วมาเจอด้วยกัน
แล้วก็เจอปั๊บแล้วก็ทนายอัยการนำตัวไป
นำตัวไป ไปฟ้อง
ไปฟ้อง
อ่านี่
แล้วก็ตกลงกันแล้วไม่มีการคัดค้านการประกันตัว
ครับอืม
ตกลงกันแล้วเตรียมเงินไปสองแสนบาท
สองแสนบาทเหรอ
เพื่อเพื่อถ้าคนธรรมดาก็บอกสักห้าหมื่นหรือแสนหนึ่งแต่คุณทักษิณเป็นคนพิเศษ
อ๋อเลย <laughs> ต้องใช้สองแสนเลย
ต้องใช้เพิ่มลูกชิ้นนะเพื่อ
ต้องใช้ เขาบอกว่าพรุ่งนี้นอกจากคุณทักษิณไปพบอัยการสูงสุดเพื่อนำตัวไปฟ้องศาลแล้วเนี่ยกลุ่ม คนเสื้อแดง
เสื้อแดงไปให้กำลังใจ
จะไปด้วยนะ
นะ
ดีเออ
ไปให้กำลังใจคุณทักษิณเลยพรุ่งนี้นะครับและด้วยเหตุผลว่าเห็นว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม
เออ
จากเรื่องที่มีต้นเหตุมาจากการยึดอำนาจ
อ่า
สอดคล้องกับที่ทนายทีมทนายยื่นนะว่าพวกเราคนเสื้อแดงมีความรักและความผูกพันนะกับคุณทักษิณได้พูดคุยว่าจะมาให้กำลังใจจะไปตอนเจ็ดโมงเลยเพราะ
ที่จะยื่นนะ อืม โอ้ไปเจ็ดโมงแล้ว
ไปรับไปรับไปรับ
ไปนี่ไปเร็วเกินป่ะ
อ๋อไม่งั้นรถติดมาไม่ทัน
คุณทักษิณไปถึงเก้าโมงนะโอ้ต้องไปตั้งแต่เจ็ดโมง
เก้าโมงก็ไปก่อน
ครับ
ไปก่อนเพื่อจัดแถวจัดแนวและและที่สำคัญต่อให้ไปกำลังใจนะต้องอยู่ในขอบเขตอำนาจศาลนะ
ไปตั้งแต่เจ็ดโมง ก็เขียนว่าศาลนะ
ปริมณฑลว่า
เขาจะวางไป
ทำอะไรได้ไม่ได้
ไปที่ศาลเนี่ยฮะต้องต้องเตือนกันนะเขาจะวางเขตบริเวณไว้
แต่ตอนนี้
ครับ
ที่เราสืบทราบมาว่าคุณทักษิณมั่นอกมั่นใจแล้วและเพราะว่าไปเจอไม้เด็ด
ครับ ไม้เด็ดตอนนี้นะที่จะใช้ในการต่อสู้ซึ่งแน่นอนครับต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ย
ครับ ครับ
มีสี่ประเด็นหลักๆที่ขอความเป็นธรรมเพิ่มเติม
ประเด็นนี้เนี่ยเพื่อบอกว่าประกันตัวแน่ๆไม่มีเจตนาหลบหนีพร้อมสู้คดีไปปรากฏตัว
ประกันตัวแน่ๆ ครับ
และเอาอะไรไปทั้งหมดเลยนะ
อ่าคือ
แล้วก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
คือพรุ่งนี้ถ้าไปข้อหนึ่งนี้ผ่าน
ผ่านเพราะว่า
ผ่านข้อหนึ่ง
ถ้าพี่วีดูในเหตุที่มีการฟ้องการผิดมาตราหนึ่งสองในอดีตนะที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ หลบหนี
ได้รับประกันตัวทุกคนนะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ทุกคน ที่วาทกรรมตอนหลังเนี่ยกลุ่มเยาวชนก็ดีหรือกลุ่มพรรคก้าวไกลพูดก็ดีเนี่ยคือการถอนประกัน
ครับ คือคนที่ได้รับประกันมาแล้วตอนหลังทำผิดเพิ่มทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำ
ทำผิดซ้ำ อ่า ซึ่งเป็นเงื่อนไขของศาลอยู่แล้ว
อ่ะ นั่นคือไม้เด็ดข้อแรกว่าไม่ได้หลบหนีพร้อมสู้คดี
อ่ามา อันที่สองการตีความว่า
อันที่สองก็
Parade Circle ไม่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ เพราะความผิดในมาตราหนึ่งสองต้องเกี่ยวข้องกับสี่กรณีฮะ
ครับ สี่สี่สี่
หนึ่ง
สถานะ
สี่ฐานะ
นะ ก็คือหนึ่งเนี่ยมีเจตนาอาฆาตมาตร้ายหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายโดยกระทำต่อนะกระทำต่ออะไร
ต่อ ต่อหนึ่ง หนึ่งพระพระมหากษัตริย์
สอง
สองพระราชินี
สาม
รัชทายาท
หรือสี่
หรือสี่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เท่านั้น
ทีนี้กลุ่มทีมทนายเขากำลังบอกว่า Parade Circle ไม่ได้หมายถึงสี่สถานะนี้
ไม่ได้เกี่ยวนี้ Palace Circle คือรอบรั้วบริเวณวังเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ เกี่ยว อ่า ครับ ไม่
คำว่า Palace Circle ที่คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์สื่อที่เกาหลีอ่ะไม่เข้าข่ายความผิดมหนึ่งสอง
อ่า ซึ่ง ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยผู้ฟ้องเนี่ย ตามหลักการกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะในชั้นศาลศาลไต่สวนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ผู้ฟ้องต้องพิสูจน์นะ
อ๋อผู้ฟ้อง
ไม่ใช่ผู้ผู้ผู้ถูกฟ้องต้องพิสูจน์ผู้ฟ้องต้องพิสูจน์ว่า Parade Circle หมายถึงอะไร
อ๋อผู้ฟ้องใช่ไหม
ผู้ฟ้อง
โอ้โหผู้ฟ้อง
ต้องอธิบายให้ได้
ตั้งแต่พนักงานสอบสวนชั้นตำรวจเหรอ
ถูก
อัยการ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ถูกฟ้องก็บอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงเพราะอันนี้อันนี้
อ๋อเหรอ อ่า เออแต่ผู้ถูกฟ้องก็ต้องพิสูจน์ว่า Palace Circle คือหมายถึงเข้าข่ายหนึ่งสอง
แต่ผู้ฟ้อง ผู้ฟ้องผู้ฟ้อง ก็คืออัยการเนี่ย ถูกต้อง
โอ้โหนี่
นะ
ข้อนี้สำคัญนะตอนนี้ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญของคดีนี้เลย
นะ ครับอันที่สาม
อันที่สามกระบวนการสอบสวนในยุคเกิดขึ้นในยุคคอสช
อ่า
มีการแทรกแซงพนักงานสอบสวนไม่เป็นอิสระ
อย่าลืมนะตอนที่ไปแจ้งความมาตราหนึ่งสองกับคุณทักษิณนี่คือกองทัพบก
ตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ครับปีห้าแปด
อ่า ปีห้าแปดนะ
ครับ อ่า
สำหรับหนังสือ
อืม
ร้องขอความเป็นธรรมฉบับล่าสุดคุณทักษิณอันนี้
อ่า
นายอำนาจใช่ไหม
ครับ
อัยการสูงสุดก็จะเป็นผู้พิจารณาและมีคำสั่งต่อไปตอน
ไม่สั่งแล้วเขาประกอบไปเลย
อ่าไม่สั่งประกอบไปเลย เน
เขาก็บอกว่ากระบวนการพนักงานสอบสวนเนี่ยถูกแทรกแซงถูกข่มขู่
นี่ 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 ข่มขู่เพื่อสั่งฟ้องคดีส่วนจะเข้าข่ายเป็นหลักฐานใหม่จนนำไปสู่การทบทวนหรือไม่ก็ต้องเราดูพวกนี้
ใช่ ครับ อันนี้ข้อสามเพื่อจะทำลายเรื่องกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นซะเลยว่า
ใช่ไหม
ไม่ไม่สุจริต
ไอ้นี่คือท่านนั่นคือแพ้ฟาวไปเลยแพ้ฟาวไปเลยนะไม่ต้องดูเนื้อหาเลยนะ
แพ้ฝ่าว อ่าไม่แน่นะ
ฮะ
พี่พี่วี
ทำไม
ตอนนั้นเนี่ยมีการฟ้องเนี่ยไปร้องที่ไหนรู้ไหม
ร้องที่ไหน
ตำรวจปอท
อ่าปอทใช่ใช่
ปอททีนี้เนี่ยตำรวจต้องตั้งคณะงานสอบสวนไง
อ่า
ทีนี้พนักงานสอบสวนมีทั้งระดับอาจจะผู้การ
ครับ
ผู้รองไอ้ผู้กำกับ
เออ
แล้วก็ไปพนักงานยันนายสิบอ่ะ
เออนะเป็นยุคในยุคของบิ๊กแป๊ะ
บิ๊กแปะนะบิ๊กแปะเป็นไง
เออ อะไรนะ
บิ๊กแปะเป็นใครเป็นหนึ่งในคนที่แถลงเมื่อวันที่ยี่สิบสอง
เป็นเป็นก็ ในคน ที่ทำการรัฐประหารที่นั่งนะโอ้โหนี่
ถูกต้อง ถูกต้องนะ
ข้อสามก็สำคัญข้อสองก็เรื่องของนิยามตีความ
ข้อสาม อ่ะ
ข้อสามก็สำคัญ
แต่ที่เด็ดสุดเนี่ยอันนี้คือหลักฐานใหม่
นี่โอ้โหนี่ หลักฐาน
หลักฐานใหม่ที่คุณทักษิณและทีมทนายจะเอาไปสู้เลย
ราชกิจจานุเบกษาอภัยลดโทษ
อ่ะ
มีการระบุชัดเจนนะ
ใช่ราชกิจจาอันนี้นะครับเกิดขึ้นสมัยของพลเอกประยุทธ์ช่วงรอยต่อ
ครับ สามสิบกันยายนนะฮะวันสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งของท่านนายกรัฐมนตรี
ครับอืม อันนี้ประกาศในราชกิจจาแต่ขอไปตั้งแต่และมีพระราชโองการตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหา
ราชกิจจานะ ที่อภัยลดโทษนะเหลือจากแปดปีเหลือหนึ่งปีอ่ะ
เหลือหนึ่งปี
มีประโยคหนึ่งที่ฝั่งทนายของคุณทักษิณใจอ้างนะบอกว่าเนี่ยนะ ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนะ
ในหนังสืออภัยลดโทษนี่นะ
หนังสือนะมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า
นี่เขาอ้างตรงนี้
อันนี้เกิดขึ้นทีหลังจากเหตุการณ์
ใช่
จากเหตุฟ้องเนี่ย
แต่ว่าพอถึงตอนนี้จะสู้คดีก็ต้องยกตรงนี้
ต้องเอานี้แหละฮะ
ครับ
และอันนี้กลายเป็นหลักฐานสำคัญ
อันนี้นะ
อันเนี้ยเขามั่นใจว่าเป็นหลักฐานสำคัญจะบอกว่าคุณทักษิณไปหมิ่นใช้หมิ่นในมาตราหนึ่งสองได้ยังไงในเมื่อมีหนังสืออภัยลดโทษและระบุข้อความนี้
เออใช่ไหมวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะ
ใช่ ใช่ อ่า
ทั้งสี่ข้อเนี่ย
ครับ
โอ้ข้อหนึ่งเนี่ยพรุ่งนี้ประจักษ์เลยถ้าคุณทักษิณไปที่ศาลแสดงว่าไม่คิดจะหลบหนี
ไม่คิดจะหลบหนี
นำไปสู่การประกันตัว
มี คือเขาแค่ไม่ไม่คิดหลบหนีมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
โอ้แต่ข้อสองว่าด้วย Paris Circle
อ่า
ข้อสามว่าด้วยพนักงานสอบสวนไม่อิสระข้อสี่ว่าด้วยในราชกิจจาโอ้นี่สามข้อหลังๆนี่นะ
ครับ ครับ ซึ่งอันเนี้ยพอเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าพอคุณทักษิณจะเห็นว่าพอทีมทนายเขาจัดแล้วคุณทักษิณหลังๆเนี่ยมั่นใจนะเดินไปหาบ้านใหญ่เห็นไหม
บ้านใหญ่นะ
เดินไปหาบ้านใหญ่ต่างๆก็โดยความมั่นใจแล้ว
คือคนคนถ้าไม่มั่นใจเนี่ย
นะ
ไม่เคลื่อนทางการเมืองก่อนนะ
ถูกต้อง
เออนี่นะ
นะไม่มั่นใจแล้วติดโควิดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ว่ากันไปนะแต่คนนี้บอกว่า ให้ดูระหว่างบรรทัดนะพี่วีพลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ย
ครับ นี่ให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่เมื่อสิบห้ามิถุนาเหรอ ครับ
ให้สัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์นี่เอง
เออ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
และยืนยันว่าไม่มีเรื่องสมมุติหรือเตรียมการอะไรทั้งนั้นแม้ตอนนั้นที่มีข่าว
นักข่าวไปถามว่าถ้าวืดประกันตัว
เออเออเออแม้ศาลจะให้ประกันตัวก็ไม่มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับการพักโทษเพราะคดีดังกล่าวเป็นคดีที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
คนละคดีกัน
กรณีของพักโทษคุณทักษิณเนี่ยจะครบเนี่ยก็คือยี่สิบสิงหาคม
ถูกต้อง
ปีนี้นะ
ระดับคนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไม่รู้เหรอว่าการประกันตัวมันคนละเรื่องกันเรื่องกัน
คนละเรื่องกัน
นะและรู้อยู่แล้วที่เราพูดตลอดเนี่ยนะ
พรุ่งนี้ ครับแต่พรุ่งนี้ยังไงแล้วแต่ฮะทุกสายตาโฟกัสไปที่สองศาลครับ
ครับ ศาลนะคือเมื่อกี้เราพูดเรื่องศาลอาญา
ศาล ศาลอาญา
ศาลอาญาคุณทักษิณนะคือเห็นไหมเขาจัดไว้เลยนะรูปคุณทักษิณอยู่ข้างศาลอาญา
ครับ
แต่อีกนั่นนะครับอีกอีกสองสามคนเนี่ยนะจะไปศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอีกสามคดี
ครับ สามคดี
สามคดีนะเอาคุณทักษิณผ่านไปแล้ว
นะ
ศาลรัฐธรรมนูญมีสามคดีหนึ่งคดียุบพรรคก้าวไกล
เอาคดีนี้ก่อน
คดีไหน
คดีสว
อ่ะสวตีความสี่มาตรา
ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ตัดสินเลย
ตัดสินเลยว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ไอเนี้ยมาเร็วไอเนี้ยรู้เร็วแล้วก็มีผลต่อทิศทางการเมืองโครงสร้างอำนาจการเมืองในอนาคตนะ
อ่า ครับ ใช่ ถ้าตัดสินว่าไม่ขัดไปต่อ
ไปต่อเลยแต่ถ้าตัดสินว่าขัดละ
ไปต่อแต่ถ้า ถ้าตัดสินก็ล้ม
ล้มเลยโอ้นี่คดีที่สองที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับคดีที่สองที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคดีของพรรคก้าวไกล
ก้าวไกลนี้ก็มี
ก้าวไกลเรื่องที่กกตร้องยุบพรรค
ครับ
ตอนนี้เนี่ยฮะ พรรคร้องแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกกตสั่งให้กกตเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้กกต
อืม
เอาพยานหรือเอกสารมาเสนอเพิ่มเติม
มาเลยมาเพิ่มเนี่ยอ่าแล้ว
นะแต่ไม่ได้สั่งก้าวไกลนะแต่ก้าวไกลบอกว่าฉันจะยื่นเพิ่ม
ก้าวไกลไม่ต้องละ เขามาให้ไหม
ไม่ให้เพราะถือว่าหมดแล้วไง
ไม่ให้แล้วเหรอ ให้เฉพาะไอ้กกต
ให้เฉพาะกกต
ก็น่าจะพยานหลักฐานถ้าเป็นพยานบุคคลก็น่าเป็นเลขาหรือประธานพวกนี้นะกลุ่มเหล่านี้นะอันนี้คดีแรก
ครับ ครับ น่าจะเป็นเลขามากกว่า
พรุ่งนี้ของก้าวไกลยังเรื่องของพยานหลักฐานอยู่
ครับและจะ
ยังไม่วินิจฉัย
และจะไปวินิจฉัยอย่างนี้จะตัดสินว่าอย่างนี้ว่าจะเปิดศาลไต่สวนไหมอันที่หนึ่ง
ครับ อ่า
อันที่สองถ้าเปิดแล้วเนี่ยจะเรียกพยานกี่ปาก
ซึ่งของก้าวไกลถ้าดูจากเส้นทางเนี่ย
ครับ
โกกรกฎาสิงหา
ก้าวไกลนี่เสนอไปสิบปาก
สิบปาก
นะ
เออ
พระ กกตจะเสนอวันนี้
วันนี้ใช่ไหม
วันนี้จะเสนอแล้วก็ให้ทางศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาพรุ่งนี้
อืมเพราะฉะนั้นว่าของก้าวไกลก็มีผลต่อทิศทางการเมืองแต่ดูจากเส้นทาง
ครับ อืม
ไทม์ไลน์การพิจารณายิ่งถ้าเปิดไต่สวนด้วยเนี่ย
ครับ
ก็ยังยาวอยู่นะ
สิงหาครับ
สิงหานะ
ถ้าไต่สวนเนี่ยสิงหาแน่ๆ
สิงหาแน่ๆนะอ้าว
ครับ
ก้าวไกลเสร็จคดีต่อไปคดีของนายก
คดีของ นายกเศรษฐาที่
สี่สิบสวร้อง
สี่สิบสวร้องว่าคุณเศรษฐา เรียกว่ากระทำผิดจริยธรรมในการแต่งตั้งบุคคลคือคุณพิชิตชื่นบาน
จริยธรรม คุณพิชิตชื่นบานไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ตอนนี้พยานพยานบุคคลก็มีนะ
ศาลบุคคลเนี่ยศาล
ฟังสี่สิบสว
ศาลเนี่ยบอกเลยนะซึ่งต่างจาก ก้าวไกล
ครับ
ศาลบอกเลยว่าให้ผู้ร้องคือ
ผู้ร้อง
คือสวสี่สิบสว
คือสี่สิบสวอ่า
กับผู้ถูกร้องคือนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
เสนอพยาน
อืม
เอกสารเพิ่มเติมบัญชีเลยนะ
ครับ
พรุ่งนี้ต้องเสนอภายในวันนี้แหละ
พรุ่งนี้ยัง วันนี้เอาไปในสิบเจ็ดไง
เพื่อพรุ่งนี้ อ่าและพรุ่งนี้ไปพิจารณา
ซึ่งตอนนี้ฝั่งสี่สิบสวเขามีรายชื่อส่งไปแล้วเช่นคุณ
สามคน
ประพันธ์คูณมี
อ่าสมชายแสวงการ
คุณสมชายแสวงการคุณ
ดิเลก
ดีเลกใช่ไหม
อ่า
เออนั่นแหละสามสามคน
สามคน
สามคน
ท่านนายกล่ะเสนอกี่คน
ท่านนายกเนี่ยกี่คนสามคนกันนะกี่คน
ไม่รู้ว่ากี่คนแต่ว่าวันก่อนได้ถามบอกว่าเพิ่มหนึ่งคน
เพิ่มหนึ่งคนเหรอ
แสดงว่าอาจจะสองหรือสามคนเนี่ย
อาจารย์วิษณุไปได้ไหม
ไปได้
ไม่ได้เลย
ไปได้เพราะอาจารย์วิษณุเนี่ยอย่าลืมนะครับท่านเป็นอดีตเลขาครม.
เออ ได้ใช่ไหม
และเป็นนักกฎหมายก็ไปได้แต่ว่าเสนอได้ศาลจะยอมรับหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ไปได้ เพราะฟังดูที่อาจารย์วิษณุให้สัมภาษณ์ ก่อนหน้านั้น
ครับ
อาจจะไปได้ว่าให้เห็นว่ากระบวนการแต่งตั้งครม.ที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นแบบนี้ อาจารย์วิษณุบอกเลยเป็นขั้นตอนปกติเหมือนกับครั้งก่อนๆ
ครับแต่คราวนี้ครั้งนี้ทำละเอียดเพิ่มขึ้นรอบคอบเพิ่มขึ้น
ตั้งเรื่องเพิ่มขึ้น เอออาจารย์วิษณุเคยสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเลขาครม.คนเป็นรองยกนักกฎหมายที่อยู่กับการตั้งรัฐมนตรีตลอดเนี่ยก็มีผลน้ำหนักนะ
ใช่ ใช่
เลเลขาครม.ได้ไหม
เลขาครม.หน้าที่โดยตรง
เลขากฤษฎีกาได้ไหม
ก็เป็นหน้าที่เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก่อนตั้งปรึกษาก่อน
โอ้โหนี่มันต้องดูว่า
เดิมเนี่ยนะพี่วีเดิมเนี่ยนะที่อาจารย์วิษณุออกอ่านั่นให้ความอะไรละเอียดเป็นพิเศษเนี่ยเดิมเนี่ยเขาแค่เลขาครม
ครับ เลขาครม.ใช่ไหม
เลขาครมในการตรวจคุณสมบัติเท่านั้นเองแต่คราวนี้พอมีการสงสัยเหมือนกับบอกว่าได้สงสัยแล้ว
ครับ ครับ
และได้สอบถาม เลขากฤษฎีกาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เพราะนั้นหัวใจสำคัญของสองคดียุบก้าวไกลกับเรื่องของสี่สิบวร้องนายกเนี่ยอยู่ที่พยานบุคคลด้วยนะ
ใช่
นอกจากพยานเอกสารเนี่ยพยานบุคคลด้วยนะ
ทีนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าศาลรับพยานบุคคลแปลว่าเปิดไต่สวน
โอ้โหของนายกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้ว
ถ้าศาลรับนะ
ครับ
ถ้าศาลรับแต่ถ้าศาลบอกว่าไม่ต้องเอาแค่พยานเอกสารพอ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ไม่ต้องเปิดไต่สวน
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้โลกหยุดหมุนอยู่ที่สองศาลครับศาลอาญาคดีของคุณทักษิณซึ่งตอนนี้มีเหตุผลให้เห็นแล้วว่าจะต่อสู้ยังไงและก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีสามคดีโดยเฉพาะคดีแรกจะได้ทราบก่อนเกี่ยวข้องกับการเลือกสวว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับ